กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับ จังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรามีผานยกร่องฟอร์ดนะคะ มานำเสนอ ตัวนี้นะคะเป็นโครงใหญ่โครงหนาเลยนะคะ ตัวนี้โครง 4 นิ้วนะคะ เหล็กใหญ่ 4 นิ้ว ตัวนี้ ใส่ได้ตั้งแต่ 60 แรงขึ้นไปเลยนะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 29,500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0817294501 0929422503 ร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดมาดูมาชมตั้งพิกัดร้านที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเราจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตร หากท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ